ใครบอกว่าไม่ต้องมีศีลเนี่ยมันจะขัดกับคำสอนนะ เพราะว่าพระเจ้าตรัสไว้เองเลยนะครับว่าอะไรเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรม ศีลที่บริสุทธิ์ดีและความเห็นที่ตรง พูดง่ายๆคือสัมมาทิฏฐิ นี่แหละเป็นเบื้องต้นเป็นประธานของกุศลธรรมทั้งหลาย ศีลกับทิฏฐิ ต้องมีศีลดีและต้องมีสัมมาทิฏฐินะครับ หรือถ้าเกิดใครเรียนเรื่องวิสุทธิ7ศีลวิสุทธิเนี่ยมาข้อแรกเลยนะครับ มันจะเป็นวิสุทธิไปตามลำดับแบบนี้ นั้นบรรลุธรรมขั้นต่อไปไม่ได้นะถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ย มันจะกั้นไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ ถ้าเกิดเรา สังเกตสักหน่อยเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วว่าคำพูดของใครน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือนะครับท่านดูความสำรวมของบุคคลนั้นๆก็ได้ คนที่พูด ดูหมิ่นธรรมวินัย กิริยาอาการมันออกมาหมดนะ ทางกายทางวาจาต่างมันจะหลุกหลิกมันจะไม่มีความสำรวมมันจะมันรู้บอกว่ามีความฟุ้งซ่านความไม่สบายใจอยู่นะครับมีความเร่าร้อนอยู่ข้างในนะครับ เอาคาถานี้เสริมสักหน่อยเนาะประเด็นนี้นะครับอุตรังตุมนุสสานังธัมมโตญาณทัสสนังปัตตุกาเมนกาตัพพังอาทิโตศีลโสธนัง ภิกษุผู้หวังจะบรรลุญาณทัศนะหมายถึงมรรคตธรรมและโลกุตตรธรรมนะครับหรือพูดง่ายๆคือฌานมรรคผลแล้วกัน อันยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ คำว่าธรรมของมนุษย์หมายถึงกุศลกบฏ10นะครับ พึงชำระศีลให้หมดจดก่อน สรุปใจความคือถ้าต้องการบรรลุฌานมรรคผล ต้องชำระศีลก่อนเลย สังกัสสระสมาจาเรทุสีเลศีลวชิเตนัตถิฌานังกุโตมัคโคทัสมาสีลังวิโสทะเย ฌานย่อมไม่มีในผู้ทุศีลปราศจากศีล ซึ่งมีความประพฤติที่น่าระแวง มักจะมีได้อย่างไร ดังนั้นจึงควรชำระศีลก่อน อ้าวทำไมถึงต้องบอกว่าบุคคลที่ทุศีลเนี่ยจะมีความประพฤติที่น่าระแวง คือถ้าใครเป็นคนมีศีลไม่บริสุทธิ์นะครับเขาจะมีปกติระแวงคนอื่น เห็นเพื่อนคุยกันเนี่ยก็จะระแวงว่าเขากำลังนินทาเราอยู่หรือเปล่า กำลังพูดถึงข้อไม่ดีของเราบางอย่างอยู่หรือเปล่า เพราะตัวเองมีโทษมาก แต่ถ้าเกิดใครที่มีศีลบริสุทธิ์ดีจะไม่มีเรื่องแบบนี้เลย อ้าวมาดูวินัย4อย่างต่อนะครับ วินัย4อย่างสุตตะสุตตานุโลมอาจริยวาทและก็อัตโนมติ สุตตะหมายถึงพระวินัยปิฎกทั้งหมดนะครับ ถ้าให้ชัวร์สุดก็คือเล่มบาลีด้วยนะ เป็นวินัยปิฎกบาลีเลยนะครับ สุตตานุโลมหมายถึงมหาประเทศ มหาประเทศเนี่ย ผมทำงานตอบปัญหามาหลายปีนะ ผมเจอคนอ้างมหาประเทศ4เยอะมากเลยนะท่าน แต่อ้างมหาประเทศ4แบบไม่รู้เรื่องอะ ทำไมถึงบอกว่าอ้างแบบไม่รู้เรื่อง เพราะไปอ้างมหาประเทศ4มาแย้งสิกขาบท อ้างมหาประเทศ4เพื่อจะมาแย้งสุตตะ ในวินัย4อย่างเนี่ยนะท่านสุตตะ สุตตานุโลม อาจริยวาทและอัตโนมติเนี่ย สุตตะเนี่ยเป็นประธานใหญ่สุดนะครับ พระวินัยปิฎกเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องวินิจฉัยเป็นอย่างแรกนะครับ ฉะนั้นมหาประเทศ4อยู่ในไหน อยู่ใน สุตตานุโลมนะครับ อยู่ในข้อที่2นะ จะเอามหาประเทศ4เพื่อจะไปแย้งพระวินัยไม่ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมหาประเทศ4เนี่ย ใช้แย้งพระวินัยไม่ได้ด้วยเพราะอะไร เพราะมหาประเทศใช้เฉพาะกรณีไม่มีสิกขาบทระบุไว้ ถึงต้องมาพูดถึงมหาประเทศ ถ้ามีสิกขาบทชัดๆ ไม่ต้องพูดถึงมหาประเทศนะครับ ก็ต้องดูสิกขาบทสิ มหาประเทศแปลว่าฐานะที่กว้างขวางหรือเขตที่กว้างขวางนะครับ เป็นหลักวินิจฉัยพระวินัยกรณีที่ไม่มีพระบัญญัติระบุไว้โดยตรง มี4อย่าง ข้างหลังเห็นไหมครับ ลองอ่านพร้อมกันดูไหม ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเราไม่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควร ถ้าสิ่งนั้นอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ขัดกับสิ่งที่ควร สิ่งนั้นไม่ควรแก่พวกเธอ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเราไม่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควร ถ้าสิ่งนั้นอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้นก็ควรแก่พวกเธอ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าสิ่งนี้ควร ถ้าสิ่งนั้นอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ขัดกับสิ่งที่ควร สิ่งนั้นก็ไม่ควรแก่พวกเธอ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าสิ่งนี้ควร ถ้าสิ่งนั้นอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้นก็ควรแก่พวกเธอ สังเกตดูผมทำตัวดำไว้ สิ่งใดเราไม่ได้ห้ามไว้ นะ กับสิ่งใดเราไม่ได้อนุญาตไว้ จับหลักสองอย่างนี้ไว้ ฉะนั้นถ้ามีสิกขาบทอยู่แล้ว จะมาดูมหาประเทศทำไม ผมทำงานตอบปัญหาไง เวลาวินิจฉัยอะไรบางอย่างที่ขัดกับความรู้สึกของบางคนนะ ก็จะบอกว่าดูมหาประเทศสิ มหาประเทศสิมาเต็มไปหมดแล้ว มหาประเทศอะไร ก็นี่สิกขาบทชัดๆอยู่นี่ จะมหาประเทศอะไรเล่า คราวนี้ท่านจะจำยังไงสี่ข้อเนี้ย จริงๆมันจำง่ายมากเลยนะ ไม่ได้ห้ามไว้เนี่ยจะมี2ข้อแรก ไม่ได้อนุญาตไว้มี2ข้อท้าย อันแรก สิ่งใดเราไม่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควร ถ้าสิ่งนั้นอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควร สิ่งนั้นไม่ควร ไม่ได้ห้ามไว้จะมี2ข้อแรก ท่านก็คู่ไป ไม่ได้ห้ามไว้ เข้ากับไม่ควร เข้ากับควร ไม่อนุญาตไว้ เข้ากับไม่ควร เข้ากับควร คือถ้าเกิดไม่ได้ห้ามไว้กับไม่ได้อนุญาตไว้ ท่านก็ต้องดูว่ามันเข้ากับสิ่งที่ควรหรือไม่ควร มันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ ตัวอย่างเมื่อมหาประเทศ4คืออะไร คือเรื่องปานะ เรื่องน้ำปานะนี่แหละ เพราะว่าในพระบาลีโดยตรงพูดถึงน้ำปานะไว้แค่8อย่างเอง ถึงตอนเริ่มต้นนะ น้ำอัฐบาลไงครับ 8อย่างอะ น้ำมะม่วงเป็นต้นนะ ตอนนี้จะมันน้ำปานะเยอะๆที่เราเรียนกันก็คือในอรรถกถาอธิบายนะครับ ว่ามีน้ำอะไรบ้างไล่ให้ฟัง นะ คือพระบาลีจริงๆพูดนิดเดียว เรื่องน้ำปานะนะ น้ำทำจากใบจากดอกก็พูดอยู่ แต่ว่าไม่มีตัวอย่างให้ ก็ต้องมาดูจากอรรถกถา ต่อมา อาจริยวาท อาจริยวาทหมายถึงอรรถกถาตันติที่นอกเหนือจากพระบาลี ซึ่งมีวินิจฉัยเหมาะสมลงกันกับพระบาลีที่พระอรหันต์500รูปผู้สังคายนาพระธรรมวางไว้ คำว่าอาจริยวาทในที่นี้หมายถึงอรรถกถา ครับก็คือต้อง วินิจฉัยไปตามลำดับแบบนี้นะครับดูพระวินัยปิฎก ดูอรรถกถาไปตามลำดับ ถ้าเกิดมีในแบบท่านดูอย่างนี้ถ้าไม่มีในแบบค่อยดูมหาประเทศ ถ้าเกิดสารสัตว์ทิมนีฎีกาอธิบายจะพูดว่าอรรถกถาที่ท่านระบุตัวนี้เอาเฉพาะ อรรถกถาที่ยกสังคายนา3ครั้งแรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอรรถกถาสมัยหลังเนี่ยก็จะมีการเพิ่มอุทาหรณ์เพิ่มตัวอย่างสมัยลังกาเพิ่มไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิด3ครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่อินเดียอยู่นะ ข้อที่4อัตโนมติ จำได้กันไหมครับ4อย่าง สุตตะ สุตตานุโลมอาจริยวาทอัตโนมติใช่ไหมสุตตะหมายถึง พระวินัยปิฎกสุตตานุโลมหมายถึง มหาประเทศ4อาจริยวาทหมายถึงอรรถกถาอัตโนมติหมายถึงการอธิบายตามอาการที่ปรากฏซึ่งไม่ได้มีโดยตรงในสุตตะสุตตานุโลมและอาจริยวาทโดยใช้การอนุมานคือการทำความเข้าใจตามสุตตะเป็นต้น อันได้แก่การถือเอาในที่ได้มาจากสุตตะเป็นต้นเหล่านั้นนั่นแหละ คือจะบอกว่าอัตโนมติเนี่ยไม่ใช่อย่างพวกเราไปหาคิดกันเองนะ อัตโนมติก็คือ อาจารย์ที่ท่านแตกฉานพระไตรปิฎกอรรถกถานั่นแหละ ท่านวินิจฉัย โดยได้ในจากพระวินัยปิฎกอรรถกถาอีกทีนึง เพราะ ในกรณีที่สิ่งนั้นๆไม่มีพูดถึงไว้โดยตรงในพระบาลีและอรรถกถา ก็เช่นมติในฎีกาต่างๆไงครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้ายิ่งใครที่เป็นนักค้นคว้านะเป็นนักวิชาการโดยตรงเนี่ยยิ่งจะเห็นประโยชน์ของ ฎีกาต่างๆ เพราะอะไร เพราะบางทีเราค้นคว้าอ่านพระไตรปิฎกอรรถกถาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ยังไม่ชัดเจนในหลายๆประเด็นอยู่ดีว่าแล้วทำยังไง ต้องอาศัยฎีกาต่างๆดูเพิ่มเติมนะครับถึงจะรู้วิธีการทำ ยกตัวอย่างให้ฟัง เรื่องการถอนสีมา การถอนสีมาเนี่ย ถ้าในอรรถกถากล่าวไว้นะครับจะถอนสีมาเฉพาะกรณีที่รู้เขตสีมาเดิมนะเข้าไปถอนแล้วก็ผูกสีมาใหม่ใช่ไหม ไม่ได้พูดถึงกรณีไม่รู้เขตสีมานะ แต่นี้ในฎีกาต่างๆมาอธิบายเพิ่มให้ว่าถ้ากรณีไม่รู้เขตสีมาก็ถอนได้ ก็สอนวิธีการตีตาราง อะไรเงี้ยถอนไปทีละช่อง พวกนี้มาจากฎีกาหมดเลยนะครับหรือว่าเรื่องค่ามาสกในทินทานเนี่ย เรื่องวิธีคำนวณค่ามาสกอะ มาจากฎีกาหมดเลยนะครับ อรรถกถาพูดแค่นี้เองว่า นีลกหาปณะซึ่งมันคืออะไรยังไงก็ไม่รู้แหละก็ต้องไปดูในฎีกาอธิบายไว้ว่าจะเอายังไงนะครับประมาณนี้นะ อีกในหนึ่ง วาทะของพระเถระแม้ทั้งหมดที่มาในอรรถกถาของพระสูตรพระวินัยและพระอภิธรรม ก็ชื่อว่าอัตโนมติเช่นกัน คือในอรรถกถาที่เราใช้ทุกวันนี้ท่าน ไม่ใช่เป็นอาจริยวาททั้งหมดนะครับ ข้อความบางส่วนในอรรถกถาจัดเป็นอัตโนมติ คืออะไร เช่น พระมหาปทุมเถระกล่าวว่า พระมหาสุมาเถระกล่าวว่า อาจารย์เหล่านี้เนี่ยเป็นอาจารย์เลื่องชื่อในสมัยลังกา สมัยอรรถกถานะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ให้รู้ว่าจัดเป็นอัตโนมติ แต่ อัตโนมติที่ไม่ธรรมดา พระมหาสุมาเถระเรียนพระวินัยปิฎก9รอบ พระมหาปทุมเถระเรียนพระวินัยปิฎก18รอบ นะครับ ท่านดูว่าจะไปหาเทียบอะไรกับเราโนเนมได้นะครับ พระมหาสมบัติเถระขนาดเรียนตั้ง9รอบนะ บางทียังถูกพระมหาปทุมเถระค้านเลย มติของท่านบางอย่าง พระมหาปทุมเถระเรียนมากกว่านะครับท่านก็มีแง่มุมมีอะไรของท่านนะ ตัวอย่างตรงนี้มีเยอะนะครับ ถ้าใครเรียนเรื่องสีมา น่าจะมีการเอ่ยชื่ออาจารย์สองท่านนี้บ่อย เพราะว่าเรื่องสีมาลึกซึ้งนะครับ แล้วก็อรรถกถาก็ ไม่ได้อธิบายบางจุดเอาไว้ ก็ต้องอาศัยในจากพระเถระเหล่านี้แหละ มาช่วยเสริมให้บางจุดนะครับ ก็เหมือนการเรียนหนังสือเนี่ยแหละที่ต้องมีอาจารย์คอยแนะนำเพิ่มให้ในกรณีที่ไม่มีในแบบ ไม่มีทางที่หนังสือแต่ละอย่างจะพูดทุกแง่มุมหรอกครับ ต้องมีอาจารย์คอยอธิบายเสริมบางจุดนั้นจุดนี้แบบนี้คล้ายๆอย่างนั้นแหละอัตโนมติก็คืออาจารย์ที่ก็เสริมบางประเด็นให้ อัตโนมติแม้จะเป็นมติที่มีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับสามอย่างข้างต้น แต่ก็เป็นมติที่หนักแน่นมั่นคงได้ หากมีหลักในการวิเคราะห์ซึ่งสอดคล้องเข้ากันได้กับพระบาลีและอรรถกถา คืออย่าไปคิดว่าอัตโนมติมันเป็นมติเบาไม่ต้องเชื่อถือไม่ใช่อย่างนั้นนะ การเรียนแบบเถรวาทคือเรียนแบบนี้นะ พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาแบบนี้ ไม่ใช่ว่าผมจะเอาแค่พระไตรปิฎกกับอรรถกถาไม่เอาฎีกาไม่ใช่แบบนั้นนะ ถ้าไม่เอาฎีกาเนี่ยมีปัญหาแน่นอน เพราะหลายๆอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราก็ทำตามฎีกาหมดแล้ว นะครับ
หาชื่อพระแหลม
การวินิจฉัยพระวินัยพึงตรวจดูพระวินัย4อย่างนี้โดยมีสุตตะเป็นหลักสำคัญสุด แล้วจึงพิจารณาข้อต่อๆไปตามลำดับครับที่พระวินัย4อย่างนะครับเอาลองพร้อมกันหน่อย สุตตะ สุตตานุโลม อาจริยวาท อัตโนมตินะครับ สุตตะหมายถึง พระวินัยปิฎก สุตตานุโลมหมายถึง มหาประเทศ4อาจริยวาทหมายถึง อรรถกถา อัตโนมติหมายถึง อัตโนมติได้แก่มติในฎีกาต่างๆ หรือวาทะของพระเถระ ในอรรถกถา นี้นะครับ ท่านพูดไปสองในนะอัตโนมตินะ เนี่ยทำงานตอบปัญหาเนี่ยท่านมีคนถามปัญหามาเนี่ย ไม่มีในแบบเยอะแยะหมดอะใช่ไหมก็ถามมาเรื่องนี้เนี่ยบางทีไม่มีในแบบนะครับ ก็ต้องวินิจฉัยตามหลักที่ว่าเมื่อกี้แหละ4อย่างเนี่ย ดูก่อนว่าในวินัยปิฎกมีไหม อรรถกถามีไหม นะฎีกาต่างๆมีพูดถึงไหมอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องมาใคร่ครวญดูว่ามันจะเข้ากับเรื่องควรหรือไม่ควรนะ ต่อมานะครับ จะพูดเรื่อง ลักษณะของพระวินัยธร3อย่าง พระวินัยธรคือผู้ทรงพระวินัย เวลาเราเดือดร้อนใจเรื่องศีลนะครับ เรื่องสิกขาบทต่างๆเนี่ย ว่าเราเป็นอาบัติหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นยังไง จะแก้ไขอาบัติยังไงเนี่ย เราต้องไปถามใคร ไปถามพระวินัยธร ไม่ใช่ไปถามพระเพื่อนกันไม่ใช่ไปถามใครเอาก็ได้ มันจะพากันลงคลองลงอะไรไปนะครับ เปรียบดังมานพคลาไคล หลงมักคาไล มานพผู้หลงหลงถาม ผู้หลงหลงซ้ำแสดงความ โลเลหลงตาม ทั้งสองก็เพี้ยนพินโย เข้าใจไหมครับ มานพก็คือคนนั่นแหละคลาไคลคือเดินทางหลงมักคาไลคือหลงทาง มานพผู้หลงหลงถาม ผู้หลงหลงซ้ำแสดงความ นั้นไปเจอคนหลงทางด้วยกันก็เลยถามทางซะหน่อยไอ้คนนั้นก็ไม่รู้หรอกทำมันรู้บอกทางไปมั่วตัว โลเลหลงตามทั้งสองก็เพี้ยนพินโย หลงไปใหญ่เลยคราวนี้ คือผมเคยเห็นเหตุการณ์จริงพวกงานปริวาสต่างๆบางทีนะ จะมีอาจารย์กรรมมีอะไรใช่ไหมเขาจัดงานปริวาสอะไรกันนะ คือต่างคนต่างไม่รู้เรื่องอะ พระที่ไปอยู่ก็ไม่รู้เรื่องอาจารย์กรรมก็ไม่รู้เรื่อง บางทีก็น่าสงสารนะ ครั้งหนึ่งแกโทรมาถามผมไงปรึกษาปัญหาไงว่าก็ต้องอาบัติซ้อนแล้วมันอยู่อะไรนะบูเดนวิปัสสนาอะไรแกนะ ถามไปถามมามันอาบัติที่ไหนแล้วมันไม่ต้องอาบัติซะหน่อย นะแต่อาจารย์กรรมบอกเป็นอาบัติซ้อน เดือดร้อนใจมากเลย อะไรแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ต้องไปหาอาจารย์ผู้มีความรู้และยังไงล่ะถึงจะถือว่าเป็นอาจารย์ผู้มีความรู้วินิจฉัยพระวินัยให้เราได้นะครับก็ต้องมีลักษณะ3อย่าง ผู้ที่จะวินิจฉัยพระวินัยควรมีลักษณะ3อย่างนะครับ1คือ เรียนพระวินัยมาอย่างแตกฉาน หมายถึงเรียนพระวินัยปิฎกทั้งหมดมาอย่างดีชำนาญคล่องแคล่ววินิจฉัยได้อย่างถูกต้องตามพระบาลีปริปุจฉาและอรรถกถา คือเรียนจนหมดความสงสัยเลย เรียนครบทั้งหมดที่มีที่จะหาค้นคว้าได้ และรวมถึงการซักถามต่างๆด้วย ในประเด็นต่างๆแง่มุมต่างๆนะจนหมดความสงสัยในพระวินัยเรื่องนั้นๆเลยนะครับ ตรงนี้ท่านมีแยกเป็น3คำนะพระบาลีปริปุจฉาและอรรถกถาจริงๆแล้วปริปุจฉาหมายถึงอรรถกถานะครับ แต่ในที่นี้ท่านแยกคำปริปุจฉาออกมาอีกต่างหากก็ให้รู้ว่าปริปุจฉาในที่นี้หมายถึงวาทะของพระเถระ ก็หมายถึงอะไร การเรียนต่อจากอาจารย์ คือเวลาเราเรียนกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะมีพูดให้ฟังว่าอาจารย์ผมสอนมาอย่างนี้นะผมเรียนต่อมาอย่างนี้ แบบนี้ มีการเรียนสืบต่อกันแบบนี้นะครับ2เป็นลัชชีและมีวาทะหนักแน่น ได้แก่เป็นผู้มั่นคงในการประพฤติพระวินัยหมายถึงเป็นลัชชีนั่นคือเป็นผู้มีความละอายนะครับ ลัชชีจะตรงข้ามกับอลัชชีนะเมื่อกี้พูดอลัชชีไปก่อนเลยใช่ไหมครับ อลัชชีผู้ไม่มีความละอายลัชชีคือผู้มีความละอาย ถ้าจะเป็นพระวินัยธรได้ต้องเป็นลัชชีครับ และหนักแน่นในวาทะของตน คือพระวินัยธรเนี่ยต้องเป็นคนที่คำพูดหนักแน่นนะ คือไม่ใช่ว่าเขาพูดอะไรก็จะไปตามเขาไปหมดอะ ไม่ได้นะ ถ้าตัวเองมั่นใจหลักฐานแล้วก็ต้องยืนยันหนักแน่นในวาทะของตนนะครับมีคำพูดหนักแน่นไม่ใช่โอนเอ็นไปตามเขาพูดไงก็คล้อยตามไปเรื่อยอย่างเงี้ย เคยเห็นบางคนไหมที่เขาพูดเก่งๆอ่ะ โน้มน้าวคนเก่งอ่ะ ถ้าเราไม่มีหลักเนี่ยเราเป๋นะ คล้อยตามเขาทั้งนั้นนะ เพราะเขาพูดน่าเชื่อถือไงพูดดูน่าเชื่อถือนะครับในที่จริงๆไม่ถูกหรอก แต่ถ้าเกิดเราไม่มีหลักเราก็จะคล้อยตามเขาไม่ได้นะครับเนี่ยพระวินัยธรต้องไม่เป็นอย่างนั้น นะต้องมีหลักแล้วก็ต้องมีความหนักแน่นในคำพูดด้วย เอาอธิบายสักหน่อยประโยคนี้ที่บอกว่าต้องเป็นลัชชีเพราะอะไร เป็นความจริงว่าอลัชชีก็คือผู้ไม่มีความละอายเนี่ยนะ แม้จะเป็นพหูสูตก็คือแตกฉานเลยนะครับมีความรู้มากเลยนะ ก็ทำแบบแผนให้คลาดเคลื่อนได้เพราะเห็นแก่ลาภ แสดงคำสอนของพระศาสดาผิดธรรมผิดวินัยก่อโทษใหญ่ๆไว้ในพระศาสนาทำให้เกิดสังฆเภทบ้างสังฆราชีบ้าง ในพระวินัยเราเนี่ยนะครับท่านยกย่องความเป็นลัชชีมากกว่าความเป็นพหูสูตอีกนะ คือถึงเรียนมากถ้าเป็นลัชชีเนี่ยคนถูกตำหนินะ ท่านยกย่องเรื่องศีลมากกว่าเพราะอะไรท่านดูสิ ถ้าเป็นลัชชีซะแล้วนะถึงแม้มีความรู้มาก มันก็กล่าวบิดเบือนพุทธพจน์ได้ เพราะมันไม่มีความละอายไง เช่นอะไรเอาเช่นกรณีที่ยกเมื่อกี้แหละ ผมเจอมาเยอะจริงๆนะท่านเรื่องนี้เรื่องรับเงินนั่นแหละ พระที่ รับเงินเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าพระรับเงินบางทีจะพูดเป็นแนวนี้ว่ารับได้ อ้างนั้นอ้างนี่ไปพูดให้มันตัวเองดูหล่ออะ แต่ที่จริงๆผมว่าท่านน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันจริงๆมันผิดอะ ท่านรู้ไหมครับตอนท่านบวชใหม่ๆเรื่องรับเงินเนี่ย มันอยู่ในรัฐคัมภีร์นะหรือว่าโกวาทอะ อยู่ในสิกขาบทโดยตรงในปฏิโมกข์เลยนะ มันไม่ใช่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับสิกขาบทเนี้ยไม่ต้องไปค้นคว้าละเอียดด้วย แต่บางทีมันกลายไปพูดเลี่ยงไปแบบนั้นแหละนะ อ้างนั้นอ้างนี่ไปหาว่าทำได้ไปแล้วอะ เนี่ยแบบเนี้ย ทำให้ก่อโทษใหญ่ในศาสนาไม่ได้นะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ ส่วนพระลัชชีก็คือผู้มีความละอายผู้รักศีลเนี่ยมีความรังเกียจก็คือพระสงสัยในพระวินัยนะครับใคร่ต่อสิกขา ก็คือมีฉันทะในการปฏิบัติพระวินัย ไม่กล้าทำแบบแผนให้คลาดเคลื่อนแม้แต่ชีวิต แสดงไปตามธรรมวินัยเท่านั้น ตั้งความเคารพคำสอนของพระศาสดาไว้อย่างมาก จริงอย่างนั้นพระมหาเถระในปางก่อนได้เปล่งวาจา3 ครั้งว่า อนาคเตรัชชีรักขิสติรัชชีรักขิสติรัชชีรักขิสติ ในอนาคตรัชชีจะรักษาไว้รัชชีจะรักษาไว้รัชชีจะรักษาไว้ ภิกษุใดเป็นลัชชีภิกษุนั้นจักไม่ล่วงละเมิดพระวินัยตั้งมั่นอย่างดีในพระวินัยเพราะเป็นผู้มีความละอายอย่างนี้แล รักษาคืออะไรรักษาพระศาสนาไว้ได้ พระลัชชีจึงจะรักษาศาสนาไว้ได้ เพราะท่านไม่กล้าบิดเบือนพุทธพจน์แม้เพราะเหตุแห่งชีวิต แบบว่ายังไงก็ว่าไปตามนั้น นะครับ ถามแล้ว2ข้อ1คือ เรียนพระวินัยปิฎกมาอย่างแตกฉาน2เป็น ลัชชีและมีวาทะหนักแน่น3มีลำดับอาจารย์ คือมีลำดับอาจารย์ที่เรียนมาดีใฝ่ใจดีทรงจำได้อย่างแม่นยำอย่างน้อยคือรู้จักอาจารย์และอาจารย์ของอาจารย์ที่กล่าวสอนพระบาลีและอรรถกถา การเรียนพระวินัยที่จะแตกฉานได้ท่านระบุไว้เลยนะครับในลักษณะพระวินัยธรนะต้องมีลำดับอาจารย์ที่เรียนสืบต่อกันมา ต้องรู้จักอาจารย์ของท่านคือใคร อาจารย์ของอาจารย์ท่านคือใคร อย่างนี้นะครับ เห็นไหมความสำคัญของอาจารย์ มันไม่มีนะใครไปหาอ่านเองก็แตกฉานพระวินัยไม่เชื่อนะครับ <laughs> ผมก็มีอาจารย์เหมือนกันนะผมก็เรียนมาจากวัดท่าโพลำปางนะครับอาจารย์มหาประสงค์เหมจาโรสอนผมนะเนี่ยสืบต่อมาแบบนี้นะครับ ถึงการสืบต่อศาสนาเป็นแบบนี้นะ รุ่นสู่รุ่นนะครับแบบนี้ไปนะครับ และคราวนี้พอไปอ่านเองอย่างเดียวเนี่ยที่จะมีอย่างหนึ่งคืออะไร คือมานะ กลายเป็นมีมานะมากแต่ว่าความรู้จริงไม่มีนะครับเพราะว่ามันจะขาดหลายจุดไปนะครับขาดหลายจุดที่อาจารย์ที่จะมีการสอนต่อตามดับมาเนี่ยท่านจะให้ เราจะขาดจุดนี้ไปถ้าเกิดเราไม่มีอาจารย์นะ จริงๆแล้วตัวอย่างมันเยอะมากนะแต่ถ้าจะพูดมันจะยาวนะครับตัวอย่างการเสริมจุดนั้นจุดนี้การอะไรยิ่งถ้าเกิดเรียนไวยากรณ์บาลีนะยิ่งเยอะไปหมดเลย เชื่อมโยงสูตรอะ ไวยากรณ์บาลีเนี่ยเวลาสอนไปแต่ละสูตรเนี่ย บางทีเราสอนสูตรนี้อยู่นะแต่มันมีเชื่อมโยงกับเนื้อหาในสูตรอื่นอะ อาจารย์ผู้สอนมันต้องเชื่อมให้เรา ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดคนไม่เคยผ่านมาก่อนมันเชื่อมให้ไม่ได้นะ คืออาจารย์ที่ท่านจะสอนเราได้คือท่านต้องเรียนจบครบหมดแล้ว อย่างนี้นะครับอย่างอาจารย์ที่จะสอนวินัยปิฎกก็เหมือนกันท่านต้องเรียนวินัยปิฎกมาครบหมดแล้ว ครบทั้งผู้คัมภีร์เลยท่านถึงมาสอนเราได้ คราวนี้พอสอนไปเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าเวลาเรียนจุดนี้ไปเนี่ย ไม่ใช่สอนเฉพาะตรงนี้ เพราะบางทีจุดนี้มันเชื่อมกับข้างหน้า เชื่อมกับขันธกะอื่น อาจารย์ผู้สอนก็ต้องเอามาเชื่อมโยงกันให้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้อย่างนี้นะประมาณนี้นะครับซึ่งอ่านเองมันไม่ได้แบบนี้ เรียนกฐินขันธกะอย่างเงี้ยเรียนเรื่องกฐินเนี่ยถ้าเรียนกฐินจริงๆนะท่านมันไม่ได้เชื่อมเฉพาะเรื่องกฐินนะมันเชื่อมกับจีวรขันธกะด้วย เชื่อมกับในบริวารด้วย อะไรแบบนี้นะครับประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ยมี3หัวข้อ คือพระวินัย4อย่างลักษณะ3อย่างและฐานะ6อย่าง ตอนนี้จบไป2อย่างแล้วนะ พระวินัย4อย่างคือสุตตะสุตตานุโลมอาจริยวาทอัตโนมติ ลักษณะ3อย่างคือ เรียนพระวินัยมาอย่างแตกฉาน เป็นลัชชีและมีวาทะหนักแน่น แล้วก็มีระดับอาจารย์ใช่ไหมลำดับ